สวัสดีครับผมหมอม้าพนาวันฟาร์มนะครับก็คลิปนี้พามาชม ไก่ทีมงานนะครับที่เลี้ยงอยู่ที่ขอนแก่นนะครับ มีไก่หนุ่มหลายตัวนะครับ ก็ที่ลงแบ่งในกลุ่มก็ตอนนี้มีตัวหนึ่งนะครับที่ว่ามีคลิปให้ชมนะครับ เดี๋ยวพาชมทีละตัวนะครับ สวยนะครับตัวนี้ อายุประมาณเก้าเดือนนะครับเก้าเดือนสิบเดือนนะครับตัวนี้ น้ำหนักจะอยู่ที่สองหกสองเจ็ดนะครับ ใหญ่ดีนะครับทรงดีนะครับ สวยมากนะครับตัวนี้ พ่อเป็นพ่อตัวเดียวกันกับชุดที่ลงแบ่งนะครับพ่อเป็นสายเหนือนะครับ แม่เป็น สายสอมีสุวรรณนะครับ โอเคครับ ชมตัวถัดไปนะครับ ตัวที่สองนะครับ ตัวนี้พ่อเป็น สอมีสุวรรณนะครับ แดงหล่อคาวลิลั่นสปีดโบ๊ทนะครับ น้ำหนัก สองสี่สองห้านะครับตัวนี้นะครับแม่เป็นสายปอวุฒนะครับ ไก่หนุ่มขึ้นฝูงมาใหม่ๆนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปชมตัวถัดไปนะครับ นี่นะครับตัวนี้เป็นตัวที่ลงแบ่งในกลุ่มนะครับ เป็นไก่หนุ่มคัดผ่านแล้วนะครับแผลดีนะครับ เช็คมา สองรอบแล้วนะครับ คู่ต่อสู้อยู่ไม่เต็มยกกันนะครับ นี่นะครับ สวยนะครับสองเก้านะครับตัวนี้สิบเดือน พ่อสายเหนือแม่สอมีสุวรรณ บวกกอพงศกรนะครับ สวยนะครับ ตัวนี้ถ้าพี่ท่านใดสนใจก็ทักมาสอบถามได้นะครับแบ่งกันไปเล่นนะครับ ดูตัวถัดไปกันนะครับ ตัวนี้เป็นอีกตัวนะครับ ถ้าจำไม่ผิดตัวนี้ประมาณสองแปดนะครับ สองเจ็ดสองแปด สวยนะครับ สังเกตว่าลักษณะ ไก่หนุ่มโทนคล้ายๆกันนะครับ ว่าเป็น น้าเป็นหลานกันนะครับ นี่นะครับ โอเคครับถ้าชอบตัวไหนยังไงก็ ทักเข้ามาสอบถามได้ครับ มีราคาทุกตัวนะครับ ครับสวัสดีครับ